สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ปฏิกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เอามาหน้า FC มารอถ่าครับพี่น้องครับ
สุดยอดเลย ผมพาลูกเขามาแบบว่ามาอีกเส้นหนึ่งขึ้นไล่กับผ้ามาเลย
อา อาขวมเอ้ยขึ้นไล่
อะผ้าขวบก็ขึ้นไล่อ่า
อันนี้มาเจอเพราะคาถาองค์หญิงโดยตรงเลย
ว้าช็อกโกแลต
แม่นค่ะ
บินตรงมาจากอังกฤษยอมทิ้งตั๋วสองรอบเพื่อมาหาองค์หญิงโดยตรง
อ่านี่บ่
แอนพอรอบแรกมาน้ำท่วมอยู่ดู
อ่า
น้ำท่วมอยู่ดูไบมาบ่ได้
ไบ มาไม่ได้
อ๋อ
ก็เลย
ยอมทิ้งค่าตั๋วทิ้ง
ซื้อตั๋วมาอีก
ซื้อตัวมาอีก
จ้ะ
มาเจอเพราะคาถาอุ๋งอิ๋ง
มาพี่ ที่จริงจะต้องมามาหาอีหลาที่ว่าเล่นอยู่หน้ากลางสูงเนินนะจ้ะ
อ่าอ่า
แต่ว่ามาสนามบินแล้วน้ำน้ำมันท่วมสนามบินดูไบเขาก็เลยให้กลับบ้าน
อ่า
ก็เลยต้องซื้อตั๋วมาอีกแล้วได้บินวันอาทิตย์แล้วมาฮอดนี่วันจันทร์แล้วก็มาหาอีหลา
ครับ อันนี้แฟนคลับตัวยงนะ ทุกช่องของเราเลยนะลำเพลิน Official
นี่นี่
นี่
สวัสดีค่ะฮูจักเบิดจ้าฮูจักฮูจักมาหาฮูจักธนาโดน
เว้ย
นี่ แฟนคลับตัวยงนะนี่ รู้จักรู้จักแม้กระทั่งเพชรพลอย
จับมือเลยครับจับมือเลย โอ้ยจับมือเลยจับมือเลย
เสี่ยนนท์ซอบี รู้จักหมด
เรียนฮูจักค่ะ
แฟนคลับตัวยงจากอังกฤษเลย แต่รู้จักข้างหลังเสี่ยบี้เลยต้องได้พามายางอยู่ข้างหลังหันเห็นข้างหลังจีนะ
ก็เลยไปเคาะประตูรถ
อ่าคุณจักรธนาโดนนี่ธรรมดาเลยนี่
<laughs> เลยไปขอประตูหลบ เลยได้พาเขามาเลย
โอ้ มาแล้ว
Yes I do. Yes I do.
จ้า มาแล้วจ้าแป๊บนึงนะจ้าต่อแถวจ้าถ่ายรูป
อานานาเอาเงินรางวัลให้อีหลาตรงนี้ได้เลย
ได้ได้ครับ ได้เลยครับ
ได้เลยเอาให้เลยก็ได้ครับ เอาให้เลยได้ครับน้ำกัน
พานี่เหรอเวทีอยู่ข้างในนู่น
มีเวทีย่างเอานี่นะย่างเขานี่แล้วก็เข้าประตูนี่เขาต้อง
ในโรงเรียน เดี๋ยวแม่มาจากอังกฤษแกจะมอบของรางวัลให้กับองค์หญิง
เดี๋ยวนะไปถือปะไปถ่ายรูป
ไม่ยัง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 ไม่
แต่ทุกคนครับแต่ทุกคน
อาจอาจจะได้ถ่ายไม่ครบทุกคนนะคะ จะให้ถ่ายรูปอยู่นะคะ เดี๋ยวขอเป็นแถวนะ
ขอเป็นแถวนะครับ เพราะว่ามีไหว้พระนะครับ
ตั้งแถวครับ ตั้งแถว
ตั้งแถวเลยครับ ตั้งแถวเลย
ตั้งแถวจากฟังนี่
อาจจะได้ถ่ายบ่ครบทุกคนนะจ๊ะเดี๋ยวเขาถ่าหนาเวที
ขยับไปตั้งแถวเลยครับ แม่
check sound check sound ครับ
ขยับไปตั้งแถวฟังคุณเลยครับ
มาแล้วจ้ามาแล้วอ่าต่อแถวเว
อ้าว
้ ยสวยมาแล้ว
อันนี้แม่แม่มาจากอังกฤษ ยอมซื้อตั๋วสองครั้งเพื่อมาหาลูก แกได้โบนัสเพราะคาถาอุ๋งอิ๋ง เลยเอาตุ๊กตามาฝาก เอาช็อกโกแลตมาฝาก ชุดมาฝาก
ช็อกโกแลตมาให้อีหลาแล้วก็สุดกระโปรงเด้อลูกเด้อ
โดราเอมอนอะ อ่า
อันนี้ อันนี้เงินรางวัล
เอาไปไป มีมี
ที่คาถาแม่สำเร็จจ้ะ
อ่ามอบแล้วครับ
อ่านมาแล้วครับ
แม่ขอกอดได้บ่ลูก
นั่นน่ะโอ้ นี่ ให้เพื่อนจับน้ำแน่นั่นคน
ให้พระเจ้าน้ำ
มิสเตอร์เวล
อันอันนี้ อันนี้แฟนแม่จ้ะมาน้ำกัน
หูจักอีหลาพร้อม
จ้ะ
เออ
เออ
โอ้เพิ่นสิใหายขนาดฝรั่งยังหายเลยคิดเบิ่ง
<laughs> เออ อ่า thank you
Thank you.
really thank you บอกเพื่อนนะอีหลา
Thank you very much บ่แม่น
เออ thank you
very thank you
<laughs> thank you very much <laughs> เอาโอเคเลย
โอเคค่ะโอเคได้อลูกเด้อเดี๋ยวแม่จะไป
ครับ ครับ
อ่า แม่ซื้อจอยจ้ะ
แม่จอย
แม่จอยอังกฤษก็ได้จ้ะ
แม่จอยอังกฤษ
จ้ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้ผู้อื่นเพิ่นเนาะไปที่
อ่าเอา มาครับมานี่เขาคิวเด้อพี่น้องเด้อเขาคิวครับ
เอาคิวนะครับเปิดกล้องล่อเลยนะ
ให้พี่หมอนอิงเลยนะครับ เอา
ทีละคนนะครับหมอนอิง
ครับให้พี่หมอนอิง
หลานแม่มาหลอบสองเลยนะนี่
นะครับอย่าอย่าแย่ครับอย่าแย่ครับ
ขออนุญาตนะลูก ทีละคนนะคะ
เป็นแถวครับ เป็นแถว ดันไปทางไหนดันไปดันข้างพี่หมอนอิงเลยบอแม่ เดี๋ยวมันอะไรเพราะอู้อู้เขามาเดี๋ยวน้องจะหายใจไม่ออก
หายใจไม่ได้ครับแม่
ให้เขาทีละคนครับ
เราต้องเข้าใจเพราะว่าคนอ้อมหลายลมมันบ่เข้าลมมันบ่เข้ามันก็เลยเฮ็ดให้แบบบางทีอะฮะเสียงบ่ได้ล่ะ
มาแอมแอม
เสียงบ่ได้ล่ะ ครับปากในชื่อวันนี้
แอม
คือคือเข้าบ่ได้ ไม่เป็นยังอะ เออฮะ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ ปาน พ่อโจ
ถ่ายรูปต่อแถวด้านนู้นเลยนะคะ
ออกฝั่งนู้นเลยนะครับ ออกฝั่งนู้นเลยครับ
จ้าแถวตามแถวแล้วจ้ะ
แม่แม่อย่าดันนะครับ แม่อย่าดันแม่อย่าดัน
แม่อย่าดันอย่าเพิ่งเข้ามา
แม่อย่าดัน
ต่อแถวนะคะ
ใจเย็นๆแม่
ใจเย็นๆนะคะ
แม่ต่อแถวต่อแถวฝั่งนู้นครับ
เพชรพลอยเพชรพลอย
แม่ครับ เต้ยเต้ยเต้ยด้านฝั่งคุณไว้
เต้ยเต้ยจับได้เออเพชรพลอยเออบังไว้
อันนี้อันนี้แม่แอมนะลูก
ไม่แอบมา โอเคครับ
แอมแอดเอ
แอมเอเอ
ออุ๋งอิง
เออเอา
ท่านมาละ
ป้าดธรรมดา เดี๋ยวนี้หมอลำบ่ได้อาบน้ำเด้อ
นะครับ ต่อแถวบางคุณเลยครับแม่
โอ้ยลืมเอาร่มมาไปไหมไปไหม
บ่ไก่มูเด้อบ่อาบน้ำอะ
เอาพี่ก็ได้พี่ไป
เออก็บอกเป็นอย่างหน่อยเขาผัดทั้งหมด
บ่ได้เอาพัดลมมานำมา
เจ้าเบิ่งเงินทั้งพุ่นนะขวามือนะขวามือนะเออเบิ่งไว้ เออ
ความมือวะ
คือเข้าเข้าข้างหน้าของฝั่งนี้นะครับ
เข้าแค่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งอื่นไม่ให้เข้านะคะ ไม่เข้าข้างหลังน้องนะคะ
ครับ ทุกคนก็อยากถ่ายรูปเข้าใจอยู่นะครับ เป็นระเบียบนะครับผม
อ่าไปแล้วออกไปเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับใส่ล่ะ
เดี๋ยวเราไปไปตามไปไหม
เอ้ย ไปแล้วโอ้ย
เดี๋ยวพอกันนะ
โอ้ยกระโปรงสวยมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนไม่เป็นไรครับ
ผัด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 หอดแห้ง
ไม่ได้ครับ
เขาเข้าแถวค่ะ
เข้าแถวนะครับ ไม่ไม่เอาแบบนี้ครับ
นะครับพ่อก็เป็นกาด เป็นมนุษย์
เราเป็นการ
กาดให้ให้น้องครับ ยืนเป็นกำแพงกันไว้ครับ ให้เข้าแถวทีละคนครับ อ่า ส่องไฟให้ด้วยอ่าเขายืนเป็นกาดให้น้องอ้อมน้องไว้ครับ
กินแป๊บเดียวได้ปะ
แล้วก็เว้นระยะไว้นะครับทั้งพี่ก็ผัดให้น้องครับพ่อใหญ่เอ็งจีครับพ่อใหญ่เอ็งจี
พอไอ้พอ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่าพ่อใหญ่เอ็งจีกับยันน้องฮอนครับ พัดอยู่นั่นนะครับ พัดลมแอร์มือถือครับ เราก็ยืนเป็นกาดกันนะครับนี่ครับ
ประชุมครับแม่วันนี้มีประชุมจ้าไหว้พระ
เดี๋ยวพอน้องเอาไปทางในกันด้วย
ไปไปไป
เอาเบิดแล้วเนาะไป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 
จ้า จะออกมาเอาของหรอก
เอาของมาแล้วยังค่อยยังค่อยออกมาก็ได้
จ้าแม่จ้า
เอาเต้ย
พี่หมอน
เอานั่นมาสิต้อยซื้อ
พี่หมอน ไปฟังนู้น
ไป
ไปลูกไป
ขออนุญาตนะ
มามา
ขออนุญาตนะ
คะขออนุญาต
ครับขออนุญาต
ครับ
นะคะขออนุญาตนะคะ
ครับ ไปเดินนำก่อน
ขออนุญาตนะครับแม่
เดินนำก่อนเดินนำก่อนเออ
แล้วเจอกันหน้าเวทีนะคะแม่ เดี๋ยวน้องจะขึ้นไป sound check แล้วค่ะ รอก่อนนะคะ
ยังเร็วๆนะยังเร็วๆนะ
พอยังติดทางนี้เลย
อะ
ปิดอย่าอย่าให้คน
ปิดหลังอยู่นะ
ติดตะโปงไหม
แทรก
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ติดตะโปงไหมติดตะโปงงามงามๆเนาะ
เราจะมีแจกนะคะด้านบนเวทีด้วยนะคะ
คุณน่ะ
ท่านใดก็จะมีบูธกิจกรรมของเครื่องดื่มโสมโอทีค่ะ
สะอ้อนเนาะ
เครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะสวัสดีค่ะลูกสาวลูกสาวมาแล้วจ้าอีหลามาขายสบู่ให้แม่แล้วลูก
อ๋อ มันเข้าหลังเวทีไม่ได้
อาสบู่นะคะสบู่อิงออนนะคะ วันนี้หกก้อนใหญ่
ฮอด
โอ๊ย
ในราคา 80 บาทนะจ๊ะ
ยังยังเอาเมื่อกี้เจ้าภาพ
ใครอยากตกก้อนละ 12 บาทเท่านั้นนะคะ
เจ้าภาพไล่ตามน้ำสาอาแดกตา
มีจำนวนจำกัด
น้ำเมื่อไหร่ดิ
เอออะไร
โอ
แบบน้ำสาเลยนะครั้บก็มาจ้าจ้า
ขอโทษนะ
จ้
หน้าเวทีเล
คะ
า
ยคร
เจอกันหน้าเวัทีนะคะ
บ ใส่กระโปรงสวยนะครับวันนี
สวยมากเลยเนี่ยใส่กระโป้รงสวยมากเลย
โอ้
มันเหมือนมันเหมือนผู้ใหญ่ไง
ให้ใจลำเน่แบบเนี้ย
โอ้ย
น่ารัก เอา
เอ้า
ได้บอกว่าบดา
เจบี เจบีจะยับหาใส่ครับนี่ครับ
เอา
เองก็สวย
ก็อยากใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับธนดลไหลสดป่ะ
แมน
หัวเลยเอ้ามันเป็นงัวสิป่ะ
สวัสดีครับธน
อ้าว
ธนดลธนดล
ครับ
เอ้ยพยาการเอินหาเจ้า
มาเดี๋ยวครับ ตัว ตัว โอ้ ตัวเป็ดเนาะเดี๋ยวเป็นงานหรือว่านั่นเลย
ยังวะ
สวยมาก
คุณครูคุณครูของหญิง
ผมมาเบิ่งสองรอบเลย
บอกว่าเขาใจหลักแต่งโต๊ะคุมตีมคือคนเก็บขยะหลังหาน
ตีมตีมตีมเดบี้เดบี้
เอ่อ ครับ
เพราะการเรียก
เรื่องอะไร
เอาไป
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ